สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เหมือนเช่นเคยครับ story ในโลกของลูกหนังแบบนี้นะครับ เล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนครับ เหมือนพี่เล่าให้น้อง น้องเล่าให้พี่ เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังครับ แล้วแต่สถานะ แล้วแต่รสนิยมเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe กดติดตามฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ ก็เปิดรับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าไว้เหมือนเช่นเคยครับผม ประเด็นวันนี้เนี่ย จริงๆผมชั่งใจอยู่นะครับว่าจะคุยดีหรือเปล่านะครับนั่นก็คือเรื่องสถานการณ์สัญญาใหม่ของโมซาลาห์เนี่ยแหละครับที่มันยังไม่ได้บทสรุปหรือมันยังแบบ ค้างเติ่งกันอยู่นะครับ จนกระทั่งมันมีประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดนั่นแหละครับ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเป็นอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งจุดแล้วกันครับ ที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องต้องหันกลับมามองอย่างจริงจังว่าเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะเสร็จสิ้นสักทีหรือทำไมมันยังไม่ลงเอยกันสักทีและสุดท้ายเนี่ย มันจะมีทางออก ยังไงได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงกันไปแล้วกันนะครับติดตามไปพร้อมๆกันครับกับสถานการณ์ของสัญญาใหม่โมซาลาห์ครับผม เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันยิ่งใหญ่ครับ และในเมื่อเราทำงานหนักลงทุนลงแรง มันก็ควรจะได้ ผลตอบแทนกลับมาอย่างสมน้ำสมเนื้อ แน่นอนครับ Running Down the Wing Egyptian King นะครับ ตลอดเข้าสู่ปีที่ห้าที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาครับผมเชื่อว่า เราคงไม่ต้องไปตั้งคำถามนะครับว่ามันเป็นการลงทุนที่มันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับคือมันผ่านไปไกลมากแล้วครับ ซาลาห์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและกลายมาเป็นขวัญใจเบอร์ดับต้นๆของแฟนบอลลิเวอร์พูล สถิติการยิงประตูถล่มทลายทำลายสถิติแบบโอ้โหแทบทุกอย่างนะฮะ เพียงแต่ว่าสถานการณ์สัญญาในปัจจุบันของเขาครับ ก็คือจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์สองพันยี่สิบสามครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะพูดกันให้มันเคลียร์นะครับ ภายในปีนี้ครับ ทุกอย่างมันต้องควรเสร็จสิ้นแล้วหรือถ้าขมวดเข้าไปอีกครับ ถ้ารอไปถึงครึ่งปีหลังเนี่ยสุ่มเสี่ยงแล้วครับ จริงๆแล้วมันควรจะต้อง ให้มันจบภายในซีซั่นเนี้ยกลางปีนี้เนี่ยคุณต้อง ได้รับคำตอบแล้ว ว่าจะเอายังไงต่อไป ซึ่งมันก็ถูกตั้งคำถามมาหลายต่อหลายครั้งครับเยนคล็อปก็พยายามบอกเสมอครับว่าการพูดคุยยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะครับการเจรจาทุกอย่างกำลังเดินไปนะฮะใจเย็นๆเพราะทุกอย่างมันมันมีหลากหลายปัจจัยมันมีความละเอียดอ่อนเข้ามานะครับ จนกระทั่งบทสัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยแหละครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมคิดว่าคงผ่านหูผ่านตากันไปบ้างนะครับ โมซาลาห์ไป ถ่ายแฟชั่นเซตแบบวินเทจครับให้กับทาง นิตยสาร จี คิว ยู เค ครับ แล้วก็ รวมถึงสปอนเซอร์ส่วนตัวของเขาด้วยก็คือ Adidas นะครับก็ที่เราเห็นกันแล้วแหละฮะแหมออกมา street ดีเหลือเกินมีเซตที่แบบใส่เสื้อย้อนยุคในชุด Adidas ที่เป็นลายก้างปลาด้วยนะ โอ้โหดูเท่เหลือเกินครับ นอกจากถ่ายแฟชั่นแล้วมันก็ต้องมีบทสัมภาษณ์ แน่นอนครับ การสัมภาษณ์โมซาลาห์ณตอนนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจไปมากกว่า สัญญาของเขาครับกับลิเวอร์พูล ซึ่งก็ถามมาตรงๆ ซาลาห์ตอบก็ค่อนข้างค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า คือถ้าถามส่วนตัวเขาอ่ะเขาอยากอยู่ครับ เขาอยู่ที่นี่มาห้าปีแล้วครับ แล้วมันเป็น เป็นเสมือนบ้านของเขาไปแล้วอ่ะนะครับเขา เติบโตขึ้นมาประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลแฟนๆรักใคร่ อบอุ่นนะครับ มันไม่มีเหตุผลอะไรหรอกครับที่จะทำให้เขาไม่มีความสุข กับการอยู่กับลิเวอร์พูล เพียงแต่ว่า ถ้าเราลงลึกในรายละเอียดว่าสัญญาฉบับใหม่ เป็นยังไงทำไมไม่เซ็นสักทีนะฮะ ซาลาห์ก็บอกว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเขาแล้วครับไม่ได้อยู่ในในมือเขาแล้วครับ เพราะเขา ส่งต่อทุกอย่างไปหมดแล้ว แล้วก็เชื่อมั่นว่า ในข้อเสนอหรือใน พูดกันง่ายๆคือไอ้ค่าเหนื่อยใหม่ที่เขาอยากได้หรือเขาต้องการเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่หรือเป็นข้อเสนอที่มันบ้าคลั่งขนาดนั้น หรือเป็นข้อเสนอที่มันโอเวอร์ขนาดนั้น เป็นวรรคทองเลยครับ พอพูดแบบนี้ปุ๊บ โอ้โห เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป น่าจะมีสะดุ้งกันบ้าง เพราะว่าแฟนๆลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่เมืองไทยนะทั่วโลกครับ ตั้งคำถามทันทีว่าทำไมถึงไม่เซ็นสักทีล่ะ มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว สี่ห้าแสนก็ให้ไปเถอะ ฟอร์มขนาดนี้ จะหานักเตะคนไหนที่ ยิงสม่ำเสมอแบบนี้แบบโมซาลาห์ได้อีกนะฮะ ซึ่งเผอิญว่าผมมีโอกาสได้คุยกับ พี่กบครับคุณกิติกรดมผลนะครับเจ้าของเพจ กัปตัน number สิบสองนะครับ กัปตันเบอร์สิบสองนั่นแหละนะครับที่เรารู้จักกันดี คุยในรายการ The Discussion ครับออกอากาศทาง T-Sport เจ็ดนะก็คุยถึงเรื่องนี้ครับ ซึ่ง เราก็ตั้งข้อสังเกตกัน ค่อนข้างน่าสนใจหลากหลายนะคือในรายการวันนั้นมีผมมีพี่กบแล้วก็มีคุณโทนนะคุณโทนคุงครับพี่ณจำปาเงินนะก็คุยกันว่าทำไมทำไมถึงถึงยังไม่เซ็น แล้วไอ้ไอ้การทิ้งท้ายว่า มันไม่ได้เป็นข้อเสนอที่ดูบ้าคลั่งหรือดูโอเวอร์เนี่ยนะครับมันเป็นการส่งสารอะไรหรือเปล่า ไปให้กับทางเฟนเวย์นะครับ เราก็คุยกันออกรสออกชาติมากครับ คือถ้าเรามองว่า จากข้อมูลที่เรามีนะฮะว่าณปัจจุบันนี้นะฮะซาร่ารับค่าเหนื่อย จากลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะ คิดเป็นรายปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบล้านปอนด์ต่อปีนะครับ ซึ่งถ้าเอามาถัวเฉลี่ย เป็นรายสัปดาห์นะครับเป็นตัวเลขที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันตกอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับเอาตีกลมๆเลยก็ได้ครับ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้างั้นมาวิเคราะห์กันต่อว่า สัญญาฉบับปัจจุบันเนี่ยคือ สองแสน ปอนด์ แล้วไอ้ข้อเสนอที่ซาร่าบอกว่าไม่ได้เป็นข้อเสนอที่บ้าคลั่งหรือเพี้ยนหรือโอเวอร์เกินไปเนี่ย มันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะ อันเนี้ย หลากหลายคำตอบมากครับ ถ้าเรามองว่าเฮ้ยเพิ่มอีกสักเท่าตัว สี่แสน ปอนด์ มันก็น่าจะพึงพอใจใช่ไหมฮะ หรือ ลดหย่อนลงมานิดหน่อย สามแสนห้า สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็น่าก็น่าสนใจแล้วก็น่าพึงพอใจแล้วเพราะว่า ประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เคยมีค่าเหนื่อยสูงขนาดนี้ครับ เต็มที่ก็นะแต่อยู่ที่เนี่ยนะฮะ สองแสน เนี่ยแหละครับ ซึ่งกลุ่มคนที่เซ็นสัญญาใหม่อย่างฟันได้อย่างเทรนต์ก็ก็ราวๆนี้ครับแสนแปดสองแสนประมาณนี้ นั่นหมายความว่ามันจะ มันจะก้าวข้าม โครงสร้างเพดานค่าเหนื่อยของลิเวอร์พูลแบบไปอีกเท่าตัวเลยนะครับ ถ้าเราเชื่อว่า ในข้อเสนอของซาร่าคาดหวังอยู่ที่ประมาณสัก สี่แสน ปอนด์ แต่มันก็มีอีกมุมหนึ่งครับ ในมุมที่ เราวิเคราะห์จากคำพูดของซาร่าว่า ทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ในมือเขาแล้วครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแสดงของเขาแล้ว และข้อเสนอที่เขาเรียกร้องไปมันก็ ไม่ได้โอเวอร์ไม่ได้บ้าคลั่ง เป็นข้อเสนอที่ที่เหมาะสมสำหรับเขา ไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่มันต้องคิดกันแบบละเอียดหน่อยว่า แล้วแล้วไอ้ไอ้ข้อเสนอที่บอกว่าไม่ได้บ้าคลั่งของซาร่า กับมุมมองของสโมสรที่มองเข้ามาเนี่ย มันบ้าคลั่งหรือเปล่า สองฝั่งอาจจะมองตัวเลขเดียวกันไม่เหมือนกันก็ได้ครับ คือถ้าเรา ดูผลงานดูเกียรติยศดูคำสรรเสริญต่างๆ ทุกคนก็โอ้มองตอนนี้ซาร่าเนี่ยขึ้นไปอยู่ในระดับเดียวกับ ระดับโลกแล้ว world class แล้ว บางช่วงบางเวลาเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป แต่ถ้ามองแบบนั้น แล้วกลับมามองที่ตัวเลขที่เขาได้ณปัจจุบัน คือ สองแสน นะ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ มันยังห่างไกลมากครับ กับบรรดาซูเปอร์สตาร์อีกหลายๆคน ที่ไปแบบ สามแสน สี่แสน ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ผมกำลัง คิดครับว่า บางที ข้อเสนอที่ซาร่าพูดไว้ว่าไม่ใช่เป็นตัวเลขที่บ้าคลั่งไม่ใช่เป็นตัวเลขที่โอเวอร์เนี่ย มันอาจจะมีมุมที่เขารู้สึกว่ามันควรจะได้มากกว่า สี่แสน ด้วยซ้ำครับ อันนี้คือมันไม่ใช่เรื่องของ มากหรือน้อย แพงหรือถูกแล้วครับ มันเป็นเรื่องของแบบ คุณค่าในความภูมิใจ ของตัวเอง เขาเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำมาโดยตลอดห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย มันยิ่งใหญ่ครับ และในเมื่อเราทำงานหนักลงทุนลงแรง ยิงระเบิดระเบ้อช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จ มันก็ควรจะได้ ผลตอบแทน กลับมาอย่าง สมน้ำสมเนื้อ ซึ่งไอ้คำว่าคุณค่าในตัวเองหรือความภาคภูมิใจในตัวเองเนี่ย ที่มองว่าเฮ้ย เราน่าจะอยู่ในระดับ world class ระดับโลกนะ แต่ทำไมตัวเลขเราได้มันน้อยเหลือเกิน มันเป็นไปได้ครับ และถ้ามองว่ามันมันมากกว่าหนึ่งเท่าตัวล่ะ ทะลุไปถึงสมมตินะฮะว่าทะลุไปถึงแบบ ห้าแสนปอนด์ ดาวซาร่ามองว่าไม่ใช่ตัวเลขที่ที่โอเวอร์เพราะเขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลจ่ายได้ครับ เชื่อว่าลิเวอร์พูลจ่ายได้ แต่ในมุมมองของลิเวอร์พูลถ้ามันเกินไปมากกว่า สี่แสน ปอนด์เนี่ย องค์กรโดยรวมโครงสร้างโดยรวมมันอาจจะทำให้ทุกอย่างมันบิดเบี้ยวไปเลยครับ ถ้าจ่ายให้กับซาร่าคนเดียว ห้าแสน ปอนด์ ผมย้ำว่าถึงตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของ ตัวเลขเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าซาร่า ปักหมุดข้อเสนออยู่ที่ สามแสนห้าหรือ สี่แสน แล้วเชื่อว่าลิเวอร์พูลจ่ายได้แต่ลิเวอร์พูลก็อาจจะมองว่าเฮ้ย สองแสนห้า ได้ไหมล่ะ สองแสนแปด ได้ไหมล่ะหรือ สามแสน ถ้วนได้ไหมล่ะ มันก็ไม่ตรงกันอยู่ดีครับ มันจึงเป็นเป็นการชั่งน้ำหนักครับว่า อ่า ยังไงดีล่ะ มันเหมือนเวลาที่ที่เราทำงานอย่างหนักแล้ว ทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนะครับแล้ว เมื่อถึงเวลาที่มันต้องขึ้นเงินเดือนอะนะฮะ เราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ย แล้วแต่ ประธานบริษัทเลยครับ ไอ้คำว่าแล้วแต่เนี่ยแหละครับมันมองไม่เหมือนกันครับ ในมุมมองของเราสมมตินะครับว่าอ่ะ ผมได้เงินเดือนอยู่หมื่นเดียว ผ่านไปสามปีผมคิดว่า เฮ้ย เราควรจะได้สักสามหมื่นว่ะ แล้วเชื่อว่าบริษัทจ่ายให้ได้แน่ๆแต่มุมมองขององค์กรของบริษัทก็มองว่าเอาไปเลยครับผมเบิ้ลให้หนึ่งเท่าตัวจาก หนึ่งหมื่น เป็น สองหมื่น เต็มที่แล้วนี่ก็เป็นข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้ว เห็นไหมฮะตัวเลขไม่เท่ากันละ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า บางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของมากหรือน้อยแล้วครับแต่มันเป็นเรื่องของการ การคาดการณ์ ว่าคุณมองคุณค่าในตัวของโมซาลาห์เนี่ยเหมือนที่โมซาลาห์มองตัวเองหรือเปล่า โอ้โหซึ่งยากมากครับ ยากมาก ที่มันจะแมทช์กันนะครับ แล้วยิ่งซาร่าออกมาพูดประมาณนี้ว่า ไอ้ข้อเสนอที่ผมเรียกร้องไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นข้อเสนอที่โอเวอร์หรือบ้าคลั่งขนาดนั้น มันยิ่งแบบโยนความกดดัน <laughs> ไปที่เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปทันทีครับ มันเหมือนกับ คุณขับรถมาใกล้ถึงสี่แยกแล้ว จะไปทางไหนต่อเนี่ยโอ้โห ต้องชะลอเลยนะต้องเบาเครื่องเลยนะว่า ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจครับ ซึ่งตอนนี้ คนที่รู้ตัวเลขทั้งสองฝ่ายคือตัวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าข้อเสนอจากฝั่งของซาร่าเนี่ยอยู่ในมือของบอร์ดบริหารแล้ว และ และ ตัวเลขที่สโมสร ตั้งเป้าหมายว่าจะจ่ายให้ซาร่าในสัญญาฉบับใหม่ ก็อยู่ในใจของพวกเขาแล้วครับ ซึ่งถ้ามันตรงกันเนี่ย มันเสร็จสิ้นไปนานแล้วครับ ที่มันลากยาวยืดเยื้อนั่นหมายความว่าตัวเลขมันไม่ตรงกันครับ และคราวนี้ มันก็ต้องวัดใจของเฟนเวย์ครับว่า ถ้าให้ตามอย่างที่ทีมของซาร่าเรียกร้อง ซึ่งซาร่ามองว่ามันเหมาะสมกับตัวเขากับคุณค่าของการเป็นนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ประสบความสำเร็จ เป็น Egyptian King เนี่ยนะ เป็นความภาคภูมิใจของตัวเองเนี่ย ทำได้หรือเปล่า หรือลิเวอร์พูลจะยืนยันว่าจะให้ตัวเลขเดิม และซาร่าจะยอม ลดระดับของตัวเอง ในความรู้สึกของตัวเองจะลดลงมาได้หรือเปล่า นี่แหละครับ ยักแย่ยักยันกันอยู่ ซึ่งถ้าเราเอาเคสของจีนี่ไวนาดุมเป็นที่ตั้งนะครับ ซึ่งไวนาดุมย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมง ด้วยค่าเหนื่อยตอนนี้เนี่ยแต่ราวๆ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ นั่นหมายความว่าไอ้ข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นให้ครั้งสุดท้ายเนี่ยไม่ถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แน่ๆเพราะอะไรเพราะลิเวอร์พูลมองที่ตัวเลขสัญญาฉบับเดิมครับ จีนี่ตอนย้ายมาจากนิวคาสเซิลเซ็นสัญญาฉบับเดียวครับห้าปี ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับประมาณนั้นครับ ซึ่งพอจะต่อสัญญาใหม่จีนี่ก็ มองว่าเขาควรจะได้ ได้รับการยอมรับหรือได้รับการมองเห็นคุณค่าในตัวเขาเนี่ย ซึ่งถ้าเอา rate ของเปเชจ่ายได้ก็คือ สามแสน ปอนด์ นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจ่ายไม่ถึงแน่ๆครับ เต็มที่ในมุมมองของลิเวอร์พูลก็ อ๋อได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน ใช่ไหมสมมตินะได้ เจ็ดหมื่นห้าพัน เบิ้ลให้เลยครับ แสนห้า แสนห้าต่อสัปดาห์ ซึ่งมุมของลิเวอร์พูลก็ไม่ผิดนะครับ เพราะเขามองว่าเฮ้ยมันก็เหมาะสมแล้ว เบิ้ลอีกเท่าตัว โอ้โหมันมันมันไม่เหมาะสมตรงไหนอ่ะก็ก็เต็มที่แล้วแต่ทีนี้ก็อาจจะมองว่า เขาควรได้มากกว่านั้น อย่างที่คล็อปบอกจริงครับ ว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก มันมีหลากหลายปัจจัย และล่าสุดก่อนที่จะลงสนามเจอกับอาร์เซนอลนะฮะคล็อปก็พูดถึงว่าเฮ้ยมันยังมี third party อีกนะนั่นคือเอเจนต์ของเขาครับ รามีอับบาส ก็ต้องเกี่ยวข้องอยู่แล้วครับเพราะว่าอับบาสเป็นเป็นคนเจรจากับสโมสร ซึ่งเราก็ไม่รู้ ในขั้นตอนบนโต๊ะเจรจาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่สุดท้าย สถานการณ์ณตอนนี้มันใกล้จะถึงทางแยกแล้วครับ มันใกล้จะถึงทางแยกแล้ว และถ้า ตัวเลขจากทั้งสองฝ่ายมองยังไม่เหมือนกัน พูดไปก็แอบแอบเครียดไป <laughs> ถ้ามองใน แง่ลบหรือมองโลกในแง่ร้ายมากที่สุด ถ้าซาร่ารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าใครจะบอกว่าผมอายุสามสิบ กำลังจะสู่ขาลงแล้ว ซาร่าบอกเลยครับว่าที่บ้านผม มันเหมือนเป็นเป็น โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเลยครับมีอุปกรณ์มีฟิตเนสมีเครื่องมือ ที่แบบมันทันสมัยในการดูแลร่างกายของตัวเองมีโค้ชส่วนตัวมี นักโภชนาการส่วนตัวคือดูแลทุกอย่างแล้วเขาก็บอกอีกว่าอ่ะถ้าคุณดูตอนนี้ครับ ใครที่อยู่ในระดับท็อปบ้างโรนัลโดเมสซี่เลวานดอฟสกี้เบนเซม่า นักเตะเหล่านี้สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหกหมดครับสำหรับอายุหรือแม้กระทั่งสลาตันอิบราฮิโมวิชก็เล่นได้ถึงอายุสี่สิบ ในความหมายก็คือซาร่าบอกว่าถ้าใครกังวลว่าผมอายุสามสิบแล้วไม่คู่ควรกับการได้รับค่าเหนื่อย สูงตามที่เขามองนะครับว่าคุณค่าของเขาอยู่ที่ประมาณนั้น ไม่ต้องห่วงครับผมดูแล ร่างกายของตัวเองอย่างยอดเยี่ยมมากๆแล้วดูสินักเตะที่อยู่ในช่วงวัยพีคเนี่ยตอนนี้ ก็สามสี่ สามห้าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมยังมีเวลาในการไล่ล่าความสำเร็จอีกเยอะมากครับ คราวนี้ล่ะครับ มันขึ้นอยู่กับทาง เฟนเวย์ สปอร์ต กรุ๊ป แล้วครับว่า จะตัดสินใจอย่างไร หรือจะมีการเจรจาแบบไหน เพราะถ้าทางฝั่งของซาร่ายังยืนยัน ในข้อเสนอของตัวเองที่พวกเขามองว่า ไม่ได้บ้าคลั่งไม่ได้โอเวอร์สโมสรจ่ายได้แน่ๆแล้วก็สมควรจ่ายเพราะว่า ยกระดับ ในคุณค่าของตัวเอง ตัวเขาสมควรได้รับขนาดนั้น กับตัวเลขที่สโมสรแบบ ตั้ง limit เอาไว้อะนะครับมันจะหาทางออกหาทางลงเอยกันได้จริงๆหรือเปล่า น่าสนใจมากครับ ขอให้การเจรจาหลังจากนี้นะครับที่คล็อปยืนยันว่า มีการพูดคุยที่ดีนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันมีหลายเรื่องละเอียดอ่อนต้องค่อยๆพูดคุยกัน ขอให้ พูดคุยกันได้ดีอย่างที่หวังไว้จริงๆครับ แล้วก็ขอให้การตัดสินใจ เป็นไปอย่าง ที่หลายๆคนต้องการ ผมเชื่อว่า เกินครึ่งครับ อยากให้ซาลาห์อยู่ต่อในสัญญาที่เขาควรจะต้องได้ แต่ก็อาจจะมีบางกลุ่มที่รู้สึกว่าเฮ้ยสโมสรต้องมาก่อนสถาบันต้องมาก่อน สามารถคิดได้ครับ เรื่องนี้เปิดกว้างหมดเลย เพราะสุดท้ายพวกเราก็ได้เพียงแค่รอคอยด้วยความอดทนครับแล้วก็ภาวนาให้การตัดสินใจ ทุกอย่าง มันถูกต้อง และพึงพอใจกันทั้งสองฝ่าย ถามว่ายากไหม ยากครับ แต่อยากให้เป็นแบบนั้นจริงๆอ้าว คิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะ อยากให้มันลงเอยแบบไหนหรือหรือมีแนวทางที่เสนอความคิดลองดูได้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เดี๋ยวจะตามไล่อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็เดี๋ยว กดหัวใจให้ทุกเมนต์เหมือนเช่นเคยนะครับเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างจะหนักหน่วงอยู่นะฮะแล้วก็อาจจะมีหลากหลายความคิดแต่ก็ถือว่าเป็นเป็นการ คิดต่างแล้วก็มาพูดคุยเสวนากันแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะหรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องของผมก็เปิดรับสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ